เพราะว่ากล่องไม่พอหรอกวะเราต้อง
有。
มึงทำตัวนี่
7把 AK 吧，我7把 AK 吧。
เฮ้ยเสียงภูไปแล้วโอ้เฮ้ยพี่แดง สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านวันนี้คือผมฮาเกตนะครับผมนะมาอัดเกม CSGO คืออาจจะงงว่าเฮ้ย CSGO มายังไงนะครับผมคือ CSGO เนี่ยมันกลับมันมีภาค 2 ใหม่แล้วนะครับผมนะตอนแรกนึกว่าจะเจ๊งไปแล้วแล้วทีนี้ผมกลับมาเล่นทั้งทีมันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการเปิดกล่องนั่นเองใช่ไหมยิน
ใช่
ใช่การเปิดกล่องนั่นเองนะครับผมการเปิดกล่องคือ
อ่า
ไอ้กล่องเนี่ยกล่องแพงๆเนี่ยนะมันกลับมาเล่นนะมันก็ต้องแบบอยู่แล้วอ่ะมันต้องเปิดนะครับแต่เราจะเปิดธรรมดาไม่ได้ทีนี้ผมไปเห็น challenge ของฝรั่งมายิงได้หนึ่งตัวเปิดหนึ่งกล่องเอานี่เราเอาตรงข้ามมาเลยดีกว่านะครับผมไม่เก่งเท่าเขาหรอกนะตายหนึ่งตัวเปิดหนึ่งกล่องนะอันนี้ผมมีกล่องอยู่ในคลังอยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งกุญแจมันก็เป็นดอกละเกือบร้อยนะครับถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย
เอ้ยเอาเกือบร้อย
ร้อยอันนี้น้องชายผมเองนะไอ้พูดมากนะไอ้ตบปาก อันนี้ก็คือเนี่ยผมเรียบร้อยมาเล่นไม่กี่วันนี่แตกเรียบร้อยครับมงมีดมืดโอ้โหเรียบร้อยเข้าเลยเข้าห้องเลย
เอาแล้ว
เข้าห้องเลยคือเราแบบว่าไม่อยากจะเสียตังค์แบบโดยง่ายไง คือมันก็แพงนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ drop ง่ายๆด้วยไอ้เหี้ยโหมึงออกอ่ะกูซื้อเอาดีกว่าชิบหายมีดเมิดอยากได้นะมึงเก็บเงินแล้วซื้อดีกว่าใช่ไหมยินไอ้เหี้ยมึงการที่มึงจะเปิดนะปีนึงก็ไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยเมื่อวานแอบเปิดไปเป็นกระบุงแล้วไม่โผล่มาเลยเหี้ยสีชมพูสีอะไรแม่งมาเด็บสีสตีนแล้วก็ไม่รู้เอาละกดไปเลย
ใช่
let's go bro ตายหนึ่งศพเปิดหนึ่งกล่อง ง่ายๆเอาเลิกเอาชัยอันนี้มากับน้องผมนะครับสองคงนะมีหนูอังยองยองอายองฮาเซโยเจ้าสวัสดีครับนี่เสียงเล็ก
ครับสวัสดีครับ
ยังไอ้ตีลุกอ่ะ
ๆยองดีลูกคือใครวะยิง
อ้าวไม่ใช่ชื่อวาโลแรนต์หรือดีลุก
เดดล็อกเขียนแล้วเด็กล็อกมาเฉยเลยไอ้เคียนี่ติกวาโลนะของจริงเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเจ๊กหีอุ้ยเนี่ยนี่เจ๊กแบบใหม่ตอนแรกกูเป็นเลนะว่าน้องก็ไม่ได้นะ
เดดล็อก เจ๊ ยอมรับมาแล้ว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 
เอามาเร็วๆมาเร็วมาเลย มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยอุ้ยบิ๊กสวยจังเลยครับคุณผู้ชมไอติมสองแท่งไอติมวอ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเย้มันเคาะระฆังได้ด้วยเฮ้ย
นี่ฮาว
你好，你好。
นี่ฮาวนี่ฮาวจงโกหลิน
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
วันชื่อฟ้าละมา
อะไรงี้ แปลว่าอะไรอย่างงี้
吃饭了，吃饭。
ไม่รู้ กินข้าวหรือยังวะ
เสียเราซื้อ
บัวบัว
มาแล้วเว้ยยืงแอค
บัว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 
你好啊，你好，你好。
โอ้บอกเฮียเอ้ยกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยมึงเป็นตัวมาคุยเนี่ยยี่นี่สักมาดิเย็กแม่
อ่าเดี๋ยวผมโพสให้เดี๋ยวผม
ลงกูอะไรเฮียมาดิมึงเย็กแม่ว้ายระเบิด
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้มาอยู่นี่ตายหนึ่ง
ผมจะบังกระสุนนะพี่ ผมจะบังกระสุน
โอ้ยกูตาย
ครับ
เนี่ย
เปิด
ยิงมาตายแล้วยิงมาตาย
กูตายแล้วยังเปิดแล้ว
可以可以可以，来来，
ไปเลย
มาสักหนึ่งกองยิงดูจอพี่อยู่ไหม
เปิดเลยหนึ่งกล่อง
นี่ M4 แพง M4 แพงไป
可以可以。
อย่าเอ้ย ตายไปเลยโอ้ยสีชมพูมากไปแล้ว
เตรียมซื้อกล่องเพิ่มเลย ตีบู
โอ้ยอีลายเฮียเนี่ยพม่างใครเนี่ยไอ้พม่าง
เอ้ยลายโควิดหรือเปล่าเนี่ยไวรัสโควิด
เฮ้ย เว้ยหัว ไม่รักเลย
Plant the bomb, bro. Plant the bomb.
ลายโควิด้
สักเอ ย
เวงไอ้เหี้ยเข้ามาไอสัตว์พวกมึงอ่ะมันก็แค่แบบอ่ะระเบิดเอาไป
ไอ้กูแอบลักลอบเข้าบีอย่างเนียงๆเดี๋ยวทำหน้าที่มีประโยชน์คงดูแต่ว่าเราก็ไม่ตายด้วย
เนี่ย
ซีที
ซีทีทู
我操！我他妈我脸上！我操！
เอาเจ้าสิ่งมาต้องมา
ต้องกระเหลินต้องกระเหลิน
你这说话怪怪的，你不是中国人。
ซีทีหนอหนอ
เย็กเด้เย็กเด้เย็กเด้ของจริงยิงไม่ของจริงเลยไอ้เหี้ยมันคงดูไม่เห็นพี่เสียตังค์แล้วเว้ยไม่มีทางตายหรอกพี่วันเนี้ย
พี่ต้องบอกมันว่าซีทีหนอนะ นี่ไม่มีทางตายหรอกวะ
จริงพี่ไม่มีทางตายหรอกวันเนี้ยเกิดยิงไปวิ่งยิงไปวิ่งวิววิว คนดูซื้อระเบิดไอ้เขียวเอ็กไปเลยไปเลยเดี๋ยวไอติมก่อนอุ้ยถอยหลังไอ้เทคนิค เต้งน้องกูน้องกูไปน้องกู
บานาน่าซาบานาน่าซา
โอ้กูตายแล้วมึงบอกไอ้เหี้ยมึงเบรกกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงให้กูตายนี่
บานาน่าซา บานาน่าซา
เว้ยเอ้ยเปิดเลยมึงไม่บอกก็มีในหนังเพียบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
说明说明，不是你怎么把他
到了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 ！
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
不是你为啥把他封过来？我不懂啊。
ยิง
แต่แท็กด้วยว่ะ
ลิงสกอกเฮ้ยสแต็กแท็กด้วยเฮ้ยมีราคาอยู่นะยิงนะ
不是你为啥你要？
เจ็กบากโอ้ยิงโอ้โหเกือบสุดยอดเลยว่ะ
ผมเปีย
เปิดปิงร้อยได้เจ็กบากเอาดีละเอาดีละเอาดีละยิงดีๆเนียนๆนิ่มๆนิ่มๆ
ไปไปอย่างเงี้ยเชื่อผมดิ
黑包两个，黑包两个。
ชอบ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 เดชอบเด
屁股。
โอเคโอเค
อีเวนเนี่ย
你是牛不？我靠！
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างในข้างใน
ไอ้เงี้ยสังนี่
โอ้โหเกือบตายเอาโอ้ย ไอ้เหี้ยเราไม่ดูกันเลย โอ้ยแม่เย้กู
เปิดเลยดูคนเปิดกล่องเลยว่า
กล่องแดงอะเนี่ย ไปดิ
啊那
就你个，就你个，你们。
เฮ้ย เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดเออ
สวยสวยอะไรอะชิวชิว
เฮ้ยดูดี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 ชิวชิวชิวโอ้ย25โอ้ยเชี่ยซื้อเถอะ ซื้อเอง โอ้ยเฮียสกิงชิวไอ้สัตว์ แกเร่งยังแกเร่ง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ยิงอ่ะ เว้ย
หน้าลง
ไอ้สัตว์กระโหลกแปลกไอ้คุ้มกันพี่
ลง ได้ เฮ้ย
ไปไปไปโอ้ยยิงไก่เลยไอ้สัตว์ไอ้เอ้ยกลม
ยังไง
KFC แล้วโกรธมึงโอ๊ยโอ๊ย
ปังผมปังตะลุน
ยิงอ่ะ
ตาตา
เอายิงตาย กูหนีเลยไอ้เหี้ยไปละ
เฮ้ยผมโด นแฟดแล้วยังยิงมันตายอีกอะดูดิมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
刚才有没有在有综合我？
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยโอ๊ย
นี่เปิดเลยเพราะว่ากล่องไม่พอหรอกวะพี่เราต้อง
有
มึงทำตัวนี่
7八 AK 吧，7八 AK 吧。
เฮ้ยเสียงภูไปแล้วโอ้เฮ้ยสีแดง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยสีแดงโอ้ยซะยัง
พี่มันใกล้แล้วพี่
ใกล้อะไรอ่ะไอ้ไกลเลยเมื่อกี้โอ้ยจะผ่านหน้าไปแล้ว
มัน ใกล้จะมาแล้วมันใกล้จะมาแล้วไง พี่ถอยมาพี่ถอยมาพี่ถอยมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มาละ รวมแฟด จะไม่รู้จักมือเลยกูตายแล้ว
ตายตายตายเฮียกูเม้มมากกูเม้มมากไอ้สัตว์กูเม้มมาก
ตายเลยดิฉันเนี้ยโป๊ะ
โอ้ยเหี้ยยิงหัวนะเว้ย
เปิด
เหี้ยเกมกาก กูรู้ไอ้พอเนี่ยเหี้ยกองพอเนี่ย เฮ้ยดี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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันชอบผ่านมันไม่บอกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เอา
สวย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 
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมสีแดงสีอะไรมันผ่านไปตลอดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันติดตลกหน้าคงดูเฮ้ยเรามานี่ยองเรามาเนียงเรามาเนียงนี่ยองเรามาเนียงนี่เราจะไม่ตายเราจะไม่ตายเรามาเนียงเรามาเนียงเฮ้ยไอ้เหี้ย
เปิดไปเลย บานาน่าเจ็กวัน
น้องกูก็พยายามพูดกับคงจริงให้ได้ เฮ้ยไม่รู้เรื่องก็พูด <laughs>
มี
天呐，他个的烟雾汤，
โอ้โห
哟，空香。
ชงอ่ะเข่งอ่ะพิซซ่า
เฮ้ยโอ้ย
เปิดเลย
เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ
ไปหมดละ
อุ้ยแค่กล่องนี้ได้อันนี้นะสวยอยู่นะเนี่ยดูดิกราฟฟิตี้ ไป
เว้ย
โอ้ย โอ้โหไอ้สักแล้วมันเปิดไม่ติดด้วยมัน
ไปมา
error อ่ะโอ้โหปึ้งเหี้ยกี่บาทวะมันแบบน่าจะมีราคานะเปิดเป็นร้อยๆผู้ปากเสียไอ้เหี้ย7
10บาท
บาท
ยังไง7 บาท ไปเลย ซ้ายขวาขวาพี่มีตัวนึงซ้ายไม่มี
โอ้โหตัวเดียวตัวเดียวเปิดอีกแล้วกล่องงูเนี่ยกล่องงูเหี้ยเนี่ย
เปิดเลย เปิด เลยกล่องงูไอ้น้อง
อุ้ยกล่องนี้แม่งของดีมากดูดิ
เฮ้ยสแน็คแมนเฮ้ยเอาไอ้ที่นึกว่าได้แม่งเลย
อุ้ยสวยมากสวยมากมึงอุ้ยเหี้ยนึกว่าเปิดได้อะ
นึกว่าเปิดได้
เหี้ยน้องน้องกูคิดว่ากูเปิดได้ซะงั้น
You
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมีสีมีสีอุ้ยอุ้ยยินสีม่วงสีม่วงสีม่วงนิดนึง
อุ้ยยักษ์สา20 บาท
Okay,
โอ้ย52
50
โอ้ยเหี้ยเปิดเป็นร้อย
ยังไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะ
ไม่คุ้มเลยดิ
Don't follow me, don't follow me, bro. Don't follow me.
เออ พิซซ่า
โอ้ย โอ
เปิดเลย้
ย ไอ้เหี้ยยิงนี่คือไม่เคลียร์กูแล้ว ไอ้สักตอนเนี้ยคือแบบเม้มให้กูตายอย่างเดียวอะตายไหนวะ
Follow me, don't follow me.
พี่กูตายตอนไหนวะ
ไปเลย สีแดง
น้องกูนี่มันยกเก่งจริงเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสวยนะเฮ้ยเฮ้ยมันสวยนะ
เป็นไรแล้วกัน เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
7 บาทปะ
<laughs>
7 บาท ทำไมมันถูกจัง
โอ้ย 10x 10x
10 ตัว
มึงนี่เดาในเกมยังผิดเลยนะไอ้สัก มาโอเคโอเคละตอนนี้โอเคละ เฮ้ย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 บ้านใครฝนตกไอ้บ้านมึงฝนตกเหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
โอ้เสียงแม่งแบบว่าโอ้ยยิงอ่ะ
เออใช่
โอ้ยไอ้ในเที่ยวใหญ่เลยไอ้เหี้ยนี่
แล้วนิดไม่ได้เสียอะไรเลยเหรอ
อะ
เอาไปเลยเก็บเลยนะเปิดเลยได้พี่เปิดได้ผมจะดูพี่เปิดนะ
เลยไม่ได้ยิง เอาเลย
ไปตั้งใจลงตั้งใจเร่งแล้วไอ้เหี้ยลงแรงกัน <laughs> ไม่เป็นแรงไม่แรงไม่ใช่แรงโอ้โหเงินหมดเลย
เอาตังหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยตั้ง
Short.
ไปเลยโกเติมศกเลยคงดูเมื่อกี้เฮ้ยสีม่วงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันไม่เห็นออกอ่ะ โอ้โห
โอ้ดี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 
มาเนี่ยผ้าขาวม้าไอ้เหี้ยผ้าขาวม้าแม่กู <laughs> ไอ้เหี้ย
ทำไม
ไอ้กูเหลือ84เลยใครฟังกูว่า
มันอะไร
ไอ้จีนไอ้จีนไอ้จีน
โอ้พี่กิ้งฟังผมพี่ นี่มอบหน้าที่เลยมอบหน้าที่เลย
Be quiet, bro.
โคตรเม้มอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย เรื่องตัง เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
One more.
ตายมีคนตายแน่คอยดูนะ เราเปิดกล่องเลยนะ โอ้ย พี่ไก่
City, city.
คม
เฮ้ย
มาก
โอ้
คมมาก
ไม่ชอบเลยเฮีย
อะไรนะง่วงไงนะไอ้สักกูไม่เสียตังค์ก็ดีอยู่แล้ว
ดูเปิดกล่องไม่ได้ดู เฮ้ยมีพี่ลอย
เฮ้ยพี่เวลาเฮ้ย
แล้วมีดอยู่กัน
อ๋อคือมันทำแอนิเมชันเป็นแบบถือแบบ M4 อ่ะไอแบบถือปกติอ่ะแต่ว่า
ไอ้มีดพี่มันถือแบบกำด้วยเมื่อกี้นะ
มันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นเลยไอ้
ถือแบบลองมือโง่ โคตรโง่เลย
โอ้ยเกมกากไอ้เกมทำให้เสกยิงเกมไม่เสก let's go let's go
P V
โอ้โห
P V.
ต้องยิง เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วกู
เปิด
มึงมุ่งแต่งเงี้ยนะ
พี่ซื้อกล่องเพิ่มดิ
ก็จะหมกแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยสีม่วงเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
可能在咱弄头，就
โอ้ ย
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยต้อง
是关机的样。
15ไป
เฮ้ยตั้งร้อยตั้งร้อยตั้ง124โอเคเยอะเยอะกว่านิดนึง
เอ้ยไม่เคยถูก
คุยเอ้ยเหี้ย มาเลโกเฮ้ยมันมาเยอะจังอ่ะเฮ้ยกูไปที่อื่นนะเฮ้ยมึงเสียงนะมีเสียงนะยิงนะมีกิ่งนะปลาเค็ม
มาผมลอง
เฮ้ย
Go
เปิดเลย
back A, bro.
พับจอยน้องขอเปิด
ตามึงบอดตามึงบอดแท้ๆมึงยิงได้ยังไงวะ
แต่มันไม่เห็นผม โอ้ยยังโอเคดูอยู่
โอ้โหเชี่ย
นี่ไป7 บาทพอ
อะไรเนี่ย7 บาทถึงเหรอถึงก็เปล่า ถึงสตางค์ไหม3 บาท <laughs> เว้ย
ไปเลยพี่ไปเลย
มามาแล้วกูมาแล้วตามติด
มันไม่รู้ว่าเรามาเว้ย
กูช่วยมึงกูช่วยมึง
หมดแม็กเลยเฮีย
มึงเดินบางทางอ่ะตายเลยเหรอลืมอ่ะเฮ้ย
กูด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 
คุย
กูดกูด
เว้ยเกาทาง
ไอ้ลองอิตาโดริยูจินะ
เสียงมันคุยกันไปเลยเลโกแหมง
ตอนมังกาอาณาเขตอาณาเขตหี
อ๋อไอ้นี่ไงกลางอาณาเขตนะ ยิงที่สุ
ขวาขวา ขวามีทาง
<laughs> ขวามีทางเดินอ๋อไม่ได้รู้มีคนนะ
ขวาไม่ได้
ขวามีทางเฉย เอาอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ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 ้ยยองโอ้ย เกิด มันต้องทำเหมือนไอ้ฝรั่งเมื่อวานมาทำไปยิงพื้นอะแล้วให้มันแบบกระเด็นมาโดนอะอย่างนั้นอะ
ใช่เหรอไหนไหน
มันทำไอ้ยีน มันทำงั้นแหละ เว้ย
เฮ้ยไม่โดนเลย เอ้ยไม่โดนเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อีไม่เอา
ฟันฟันฟัน
อ้า
โอ้ย
เออ
เหี้ยทำอยู่นี่น้องเฮ้ยแต่เลือดไม่ต่างกันมากเลยอ่ะพี่ลดไป9เองอ่ะผมลดไปตั้ง19เลยละ
โอ้ย
ผมเองพี่ผมเอง
โอ้ย
ตายเปิดเลย
แล้วทำไมมาเยอะจังเราไปที่อื่นกันไม่ได้เลย
เฮ้ยเหลือ5กล่องเพื่อเป็นสัก10 ใช่ไหม
เป็นเหี้ยกับบีวะ
你的鼻头咋四个？
โอ้ยครับบง มากูถามถือว่าเมื่อกี้เจ๊เขาอวยพรกูแล้วกันนะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมีแต่สี
โอ้ยเก
ได้
ฟ้า
พี่ได้
เลยเลย
ฟ้าหรอ
เก พี่ได้เกมาเก
เกกังเฮ้ยเกกังเฮ้ย
แล้ว เกบอย
ไหน โอ้5 บาทยี่เปิดแล้วก็บาทได้5 บาทไอ้สัตว์เอ้ยความคุ้ม
มันหมอบได้ด้วยเหรอแบบคานพื้นได้ด้วยเหรอ
ฮะ
คันได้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 
เฮ้ย
คานไงอ่ะ
กด X กด X
มันมีรู มันเป็นทางพื้นมันมีรูไอ้นี่ก็หลอกพึ่งไอ้นู่นก็มึน
น่ะ
<laughs>
เปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดเนียงๆแล้วอุ้ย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  เดี๋ยวเลยไปนิดนึงไม่ได้เลยปึงเหี้ยอะไร กูเม้มเลยกูตั้งใจเร่งแบบมากๆเลยเขียปิดเสียงมึงอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงเลย
ไม่ปิดไม่ปิดพูดเร่งใหญ่ร้องใหญ่ร้อง เขียมา เม้มมากโดดกระโดดเช็คก่อนเช็คก่อน เอ
一个飞币，一个飞。
มันจะมีเหรอ
โอ้ยเฮียกูล่องย่องนางไอ้สั่งดิมผังพุ่งวิ่งไปเลย
น่าจะน่าจะเคลียร์แล้ว
มึงทำตัวอย่างนี้นะ
เฮ้ยอะไรวะอะไร
เฮ้ย
到底
นี่ไงครับ
台厅，
อุ้ยแล้วกูไม่เห็นไอ้ที่มันเป็นก้อนๆอะไรกูนึกว่า
จอ
就话里有一道台厅，
คุยแล้วไม่รู้ เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
台厅你都不等的吗？
咱就点一个呗。
มังสีโสซื้อเก่งเหล่าไก่
挖的有一个你行了好吧？
อย่าให้งงกันไปโอ้ย
比我红我委屈。
เฮ้ยโดนดีจัง
ไม่มีผูกเกียงหนา ไม่เป็นไรเพื่อนกูงงอีกอะ
กูศูนย์แล้ว
กูเป็นศูนย์กูเป็นศูนย์ศูนย์
พูดกับกูอะไอ้กูเปลี่ยนปืนพกกูเล่นปืนพก
กูศูนย์
ตรงนั้นมียิง
ได้
ออกไปซ้ายมือเจอเลย
ได้
傻逼啊！
ยิงได้ดี เฮียก็มาฆ่าเรายิงดี
คือวางหน้าเราสโมกมันจะมีปะไม่มี
พูดทำเฮียอะไรไอ้สัส
เอ้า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 
没事。
มึงว่า
ตาย
มันอมตะปะเอาจริงมันเป็นอมตะปะ
มันต้องหัวสามนัดอ่ะ ไอพี่บอกเปิดดิพี่ว่าผมได้ผมว่าพี่ได้วะ
他个要几多就罢了。
มันลอยมาไงอ่ะ
ถ้าดวงพี่จะดีขนาดนี้อ่ะพี่ลองดูดิ
43。
ไอ้เหี้ยมันลอยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
โอ้ยสวยสวยสวยเหี้ยสวยสวยอุ้ย
เป็นไง
我一杠可哈。
อุ้ย 54ว่ะ
สี่ว่ะเฮ้ยทำมาแล้วปุ๊บนี่เนียงเนียง เนียงหนึ่งต่อ เฮียกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮียกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยเฮียหลง
ตามมา
ได้นะน้องพี่ตามน้อง
ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ตามโง่หมาดุแต่ตัวนี้เฮ้ยไม่เจอนะไม่มีนะไม่มี โอ้
เอาเปิดเลย
เฮ้ยดวงยองกล่องไงดวงยองกล่องเฮ้ย 1-1ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยปืนไปดีตาย ไอ้ย่องลงใต้ตีมึงอ่ะเชื่อพี่
四，还有一个不学。
ซ้ายซ้าย
เอา
ซ้ายซ้าย
เยอะไร เปิดเลย
โอ้ยังจำได้เหรอ นี่ไอ้สักมาดิ อันนี้เมื่อกี้ดีแล้วอะเอาดีๆกว่านี้ดิโอ้ยโอ้ย
ลุยเลย
ผมพี่จะมาแล้วพี่ ไม่อยู่เม็ดพี่ไม่อยู่เม็ด
โอเคครับได้
พี่ไปผมจะตายแล้ว ไอ้ตัวมันไล่กันวะ
ตรงไหนอะ
มันไล่ตายเลย
บอมอยู่หน้าประตูทางเข้า
พี่พันไปดีคอยไป
ไม่ใช่สักนี่แฟก
โอ้ยมันโดนขี้ยิงตาย
โอ้ยเร่งระเบิดอย่างนู้นเร่งระเบิดอย่างนู้น
ไอพี่ดูเวลาได้กี่โมงแล้ว ดูแล้ว
โอ้ดูไม่ได้เหรอ
ใส่ได้อย่างเดียวเหรอ
ใส่ได้ใส่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ใส่ได้อย่างเดียว
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ไอ้ยิงเสียงฝงตก เอ้าไอ้เหี้ยมึง save ปืนพกเหรอ มึง save ปืนพกเหรอ สวยเหี้ยไม่ได้หวังเงินเนี่ยกูหลักพุ่งอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยสเลดเนี่ยมันกระบอกละ100 กว่าบาทมั้งเนี่ยซื้อร้านเนี่ยมันเหลือประมาณ70 บาทเนี่ยปืนสีดำล้วงเนี่ยยิงโคตรสวยยิงลองถือดูดิเนี่ยไป
ไหน
เอาให้ลองถือดู
โอ้ย ไม่ให้ครับ
ไม่เอาไม่ได้
คือแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะคือมันแบบก็คือตลาดผู้เล่งอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเอาเลยยิงโอ้ข้างหน้าเลย
พี่เปิดที่ผมพับจออยู่
เอ้า มึงรู้ได้ไงเนี่ยกูไม่ขออะไรมากเลยกูขอแบบสีอะไรก็ได้อะที่มันเป็นสีอะไป อ่ะ
พามสีแดงผ่านหน้าไป
เฮ้ยกูสาตั้งใจนี่โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยอย่าไปดูเลยกูว่าสูงสูงสตังไอ้เฮียไม่ดูให้ช้ำใจเลย
เฮ้ยอาจจะถึงพันนะ
สลึงหนึ่งไงเฮียดูทรงตอนนี้กี่ตายอ่ะพี่ตายหนึ่งอ่ะนะตัดหนึ่งทิ้งไปเลยเหลือจริงมันเป็นสูงเดี๋ยวจบตาเนี้ยกูตายเท่าไหร่ค่อยไปเปิดทีเดียวโอเคไหมยิงดูหน้าตัวละครพี่เดี๋ยวข้างบนอ่ะเห็นไหมข้างบนข้างบน
เปิดเลย
โปรไฟล์ดูโปรไฟล์พี่เนี่ย ข้างหน้าเป็นกันนะ โอ้ skin โอ้
เปิดกล่องไง
skin สวยมากโอ้ดูดิเอายิงอันนี้ไปยิงนี่ skin ยิง
ต่อตัวแล้วไหน
นี่อันนี้ทำให้ยิงคมขึ้น <laughs> มึงไม่เครียด
ว้ายเฉียบเฮ้ยใครวะ
มึงไม่เครียดอ่ะ เอ้ยมึงทำไมตลกจังวะ
อ่า
เฮ้ย
ระเบิดอยู่ที่ใครอ่ะ
อุ้ยกูนึกว่าอยู่ขวา
เลย let's go bro เฮ้ย
ไป
ไม่มีดักไม่มีดักมันไม่ดงไม่ดักเลยเหรอวะ แฝงแล้วแฝงแล้วแฝงแล้วแฟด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 
ไม่โง่จังวะ
โอ้
เอา
ไอ้เหี้ย
จำจุดจ้า
โอ้โอ้โอ้ยมองไม่เห็นเลยเอากูฆ่าได้เหรอเอากูตาบอกกูฆ่า ยังไงเหี้ยของจริงอยู่แล้วน้องต้องสิวะเฮ้ย
ตกใจ เฮ้ยใครวะ
กูตีงกลมตีดีนัก
ชื่อ เปอร์เซ็นต์ยิงหัวไหมเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ยิงหัวปะ
เอา ไม่เอาเปอร์เซ็นต์พ่อมึงเลยเหี้ย ถ้ากูยิง75กูยิงแต่หัวไอ้ยิงมึงโอ้โหเอาของมึงได้ไหมยิง ตอนนี้ไม่ยิงหัวเลย หน้าตายมันโคตรฮา หน้าตายมันฮานะ
A few moments later.
สี่
โอ้ย อยากหายเอ้ย เผื่อจะได้ดังใจนึก
ไอ้เหี้ย ยินแต่ไม่ได้ยินเสียงเปิดเลยไปเลย
เขาโง่
เดี๋ยวรอไม่น่ามีนะ อันนี้ไฟพี่เหรอ
ไปมันเอเราไม่น่ามีกูจะตายแล้วตบหลบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัสเอเราไม่น่ามี
นี่กูให้เม็ดเดียว
เหลือ50ตายตายตายปึ้งปึ้งปึ้งน้องเดี๋ยวพี่สั่งตอบปึ้งน้องเอง
แต่
เฮ้ย
มี
อุ้ย โอ
เนี่ย้
ยไอ้ที่มัน
หกกองหกกองหกกอง
เฮ้ยไอ้คุณมันแบบว่ามันเกินมาก ไทโกบี้ดชิหมอออกเอ้ยแฟกออกแฟกออกแฟกออกแฟกแล้ว
Careful right top, careful right top.
ตาย
เฮ้ย อยู่ไหนฮะมันอยู่ไหนฮะตรงไหนมันอยู่ไหนยิงเมื่อกี้
มาอยู่มิด
อ๋อโอเคตรงนั้นโอเคมุมนั้นไม่เห็น
อยู่ตรงนี้
โอ้สบาย
รอให้เพื่อนตักก่อนค่อยยิง
ชิวอ่ะโคตรจะชิวอ่ะไอ้เหี้ยพวกเราอย่างเอาอ่ะ อะไรโกตอนแรกกูดีเสิร์กเลยเหี้ย
ไปมิดเลยไปไปไปพี่ไปไป
ไปดึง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  โอ้ยเดือดสิ
เชี่ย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  ตายตายอือ
โอ้ ย เหี้ยได้เชียร์มันไม่เชียร์กูเลย มันมีเข้าเอด้วยนะระวังเด้อ
นั่นเลย
อะไรพี่มาอยู่ในบีตัวเดียว
ไม่แล้วเอเมื่อกี้มันยิงเพื่อนไปไหนเอาฆ่าไปแล้วหรอ
ไม่มีไม่มี
มี นี่ข้างในท้ายตัวเดียวเองโอ้สบายโอ้โหชิวกูเลยกูเร็วเร็วเร็วกูเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะเฮ้ยซ้ายมือ
ไอ้มาเดินไปไหนอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กู้ไง
กูดิอันยองกดอี
กู้ยังไง โอ้โหกดอี
เออ
No.
โอ้
Sorry.
โอเคโอเคบายดีฟิลบรบาย
Sorry.
พี่ว่าผมยังกดเลข4กู้อยู่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ หนัก
ติดบอลลูวะ
หนักหนักจริง
Where?
แค่แนวแค่แนว
ทำจากกันทำคุยแล้วยิงเครียดเพื่อหัวใจวายตายทำไงอะ
A few moments later.
เดินเบียดกันทำคุยวะเนี่ยไอ้สักเอ้ย
มันจะบีนะ กูโหดมาก
สวยยิงโหดมาก
โอ้จะจับวางไอ้เหี้ยกูเอง
อ้าว ไม่มีใครซื้อติ๊กกู้แล้วดูทรงอ๋อเฮียต้องมี โอ้ยมันดิ้งแล้วมันไม่ตายวะไอ้ที่ปืนปลอมหรออี bro press E Oh my god โอเค you okay bro so good กูยิงหัว62%นะเอาเรื่องจัดสัตว์หมามาก
14 กล่อง14 กล่อง
โอ้ย14 กล่องเลยเหรอ
ไปเลยจะดู
สี่กล่อง
14 กล่องเท่าไหร่เนี่ย70 บาทคูณ14ได้ยิน
7 7 7 2 24 7 3 21 7 4 28 7 5 35
เครื่องเลขก็ได้ยิน
7 6 42มีเลข7อะไรนะ
14 ตัวใช่ไหม980 บาท EP นี้คือหมดไปประมาณ
เฮ้ย
3,000 แล้วอะยิน3อุ้ยใช่ไม่ใช่ดิ
เออ
หูเยอะอะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาสักถูกไหม
อันนี้กล่องนี้มันดีไหมเนี่ยไอ้กล่องเนี่ย
ของดีของดีเนี่ยแพง 40,000 อะไอ้น่ะ ก็ได้นะ
เอาเปิดเลย
ไปเลยลองเฮียอะไรอีกโอ้ยนะโมพุทโธดิโมกระทิงนะโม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 สีแล้วก็ได้จะไม่ใช่สีขาว
<laughs>
ยิงชวกมงให้พี่นี่แบบบทจำๆเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อ้าว
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยชาวร็อก
เหี้ย
โอ้
พระเถื่อนวะ
เหี้ยพระเถื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยอียิปต์อักขระบนอ่ะยิงอ่านดิ
เออเออ โบ บัว
หวยเอ้ยกูเหี้ยเลยอะ เอาวะ
ไปหยิบ
เอาวะมา
เดี๋ยวมาแล้ว
เอาวะเอาเฮ้ย
อุ้ย
มา
สี่
โอ้ยสวยเหอะโอ้ยดีนี่แบบสีอะสีให้มันมาสีให้มันมาหน่อยสีดำมาเลยโอ
อื้
ยเฮีย
มคาบอย
จริงๆพี่อยากได้อันเนี้ยจริงๆนะเนี่ยดูดิ
เฮ้ยสวยตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนวะมันก็ดีอยู่มันก็แพงไงมันแพงไงไปรออะไรอ่ะ เอาค้างงี้ต้องกดปิดอู้
เอ้าอุ้ยสีทอง
เฮีย พี่ก็อุ้ย ทีนี้ใช้บ่อยนะทุกคน กดปกติดีกว่าปุ๊บอดูบิส
ปึ๊บ
อดูบิสได้โปรดประทานกูลืมตาได้ยังเปิดยัง
หรือโอ้ยจะดูพี่
โอ้โหเฮียเอ้ยอดูลิสเฮียอนูบิสไอ้ยินมึงมี trick อะไรบ้างวะมึงมี trick ไหมในโลกใบเนี้ยดูในตลาดเดี๋ยวให้เกิดกิเลสอะไรอยากได้จาก16,000อ่ะลองดูดิ
โอ้ย
แบ็คที่สกาคือแบบกากๆเลยนะเนี่ย12,000กากๆนะเฮีย
อุ้ย
โอ้ย
คือแบบของจริงอ่ะเฮียไม่มี
อุ้ย
Factory New ด้วยใหม่สุดอ่ะไม่มี minimal wear ยัง 48,000อ่ะ
เฮ้ย Factory New อ่ะ
ถ้า Factory New นะ60,000มั้งนะ6-7 หมื่น
เอ้ยไหนดิเอา
ไปโอ้มาเลย
มา
โอ้ยกิเลสโอ้ยกิเลสกิเลสมาดิ M4
เป็นสีกล้อง
M4 M4 เปี้ยงไป M4 ติดกล้องมาให้อันนี้แถมไป อย่างน้อยเป็นสีม่วงสีเหี้ยก็ได้โอ้ย ก็คือมีนะผมมาหุ้ยเฮ้ย
โอ้ สีทอง
เฮ้ยมีสีทองด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวดูราคาดิ
คืออะไรวะมันไม่มีมัน
25 ไหม
ไม่อะ
โอ้บาทนึง
ทองปลอมไปสัตว์เหี้ยทอง
<laughs>
จากเชิง20
ปลอม
บาทให้กูหน่อยก็ไม่ได้
นี่มันทองปลอมเนี่ย
ไอ้เหี้ยทองเก้ไอ้เหี้ยชุบมาไม่ดี ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยเลยเนี่ย เฮ้ยมันมีจริงเหรอไอ้เหี้ย
เออ
กินน้ำส้มนะกินน้ำส้มรอ เอาเงินนะไปซื้อทุกคนเอาเงินนะรวมเก็บตังค์นะเก็บตังค์หยอกกระปุกหยอกกระปุกแล้วก็เอาไปซื้อเชื่อกู ไอ้เว็บที่กูแนะนำอ่ะไอ้เหี้ย เล็กโก้ยวู้ฮู้ปะกูวู้
เฮ้ยตัวนี้มันรักพี่วะ
แล้วมึง จะไม่ถลอกหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยลายหายหมดแล้วเนี่ยไอ้ยองมีเวกมงไหมหนูเวกมงเวกมง
ไม่มีเลยผมไม่มี
นกนกโอ้โหนกนกเขาเอาอีโออีโอเร็วๆอ้าว
ดูครั้งแล้วเนี่ยได้แล้ว
มาค้างนี้ได้ได้ได้แน่ได้แน่
นี่ไง
โอ้โหเกตปานินนะ
ฟันนี่
สุดท้าย
เปิดด้วยความเร็ว
กูหลับตานะทุกคน
ไม่หลับตาเลย
หลับตา หลับตากูหลับตาอยู่กูหลับตาอยู่
หลับตาหลับตา
หลับตาอยู่ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้ยโห
ไหนโอ้โหเหี้ยกี่ข้อปลอมเลยเหี้ยเอ้ยโอ้ย
ไหนพี่ลองเอาไปรวมดิรวมแล้วมันจะได้ปะ
มึงรวมได้นี่หว่าไอ้อะไรที่มันรวมๆอ่ะนี่ เปิดสัญญา มึงรวมได้อะยองสมมติเราได้ของเงี้ยเราเอามารวมได้
อืม
ต้องกี่อันวะ
มันต้อง10 อันปะ
ต้องขึ้นมาพร้อมมั้งต้องขึ้นพร้อมหนึ่งกลางเฮ้ย
แล้วเราจะได้อะไร
เออ MC
ได้ของ ที่ดีครึ่งที่ดีครึ่งมาหน่อย เอ้ยจริงแต่เมื่อก่อนมันต้องเซ็งชื่อเซ็งอะไรก่อนป่าวะ
ใช่อันนี้ไม่ต้องเซ็นเลย
ไอ้เหี้ยขอเถอะวะ
มันไม่พอไม่ใช่หรอ
มันไม่พอ
ไม่พอขาด
ต้อง10 อันนะใครๆอีกสอง
เฮ้ยต้องไปซื้อเพิ่มมาอีกอันนี้ได้อยู่นะยีนะเหล็กนะ
นี่สีฟ้า
เอาดิเหี้ย
เอาสีฟ้านี่อะไรสีม่วงเลย
อันไหนดีอันนี้มาไปซะไปซะ ไป
ปึ๊บ
โอ้ มึงจะเป็น
โอ้โห
เกกันน้อย
ปืนอื่น มึงจะเป็นปืนอื่นก็ไม่ได้ ไอ้ทำไมต้องเป็นปืนเหี้ยนี่วะโอ้โห พวกคุณเงอกี่บาทเนี่ยทำไมต้องเป็นปืนนี่วะไอ้ยิง
ไม่รู้
พอจบโอเคครับวันนี้ผมดูลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ที่ได้มาก็คือเก่งนะครับผมนะไม่มีเหี้ยอะไรเหลือดีเลยนะครับผมนะเนี่ยมีดีสุกเนี่ย12 บาทเนี่ยเหี้ย คือแบบสุดยอดเลยแล้วก็ ก็มีกระบอกนี่ก็ดูดีอยู่กระบอกเนี่ย50 กว่าบาทมั้งเนี่ยก็โอเคครับผมก็
เย้
นี่คือเนี่ย50 บาทพวก50 บาทเนี่ยเหี้ยมาทำไมเนี่ยกูก็ไม่ได้เร่งด้วยประเด็นงานน่าจะแบบว่าต้องขายทิ้งนะขายแดกนะครับนี่ครับก็สวัสดีครับผมนะ เก็บตังค์นะครับน้องๆหนูๆเก็บตังค์นะแล้วไปซื้อนะครับเนี่ยสวยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมมีเว็บที่ผมชอบอยู่เว็บนึงไงผมให้ไปแล้วกันนะไปใช้กันนะครับผมนี่ครับขอสวัสดีครับไอ้โน้ตสวัสดีสวัสดีสวัสดี
นี่ครับ
สวัสดี
นี่ครับสวัสดีจ้า
ครับ
ครับ
เก็บตังค์นะเก็บตังค์ซื้ออย่าเปิดไอ้เหี้ยอย่าทำ